ขอเชิญฟังคำพยานนี้ดีๆนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะตรัสกับพี่น้องและหนุนใจพี่น้องให้เกิดความเชื่อและมีประสบการณ์กับความแสนดีและฤทธิ์เดชของพระเจ้านะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนกนะคะ ดิฉันอยู่ที่มินนิโซตา ก็วันนี้ก็อยากจะมาเป็นพยานถึงความแสนดีของพระเจ้านะคะ ก็นกก็ร่วมรับใช้กับพี่น้องที่กลุ่ม Abundant Life ที่โอไฮโอนะคะ ร่วมกันกับพี่น้องคนไทย ตอนนี้เราก็มีงานฟื้นฟูที่มินนิโซตานะคะ ก็อยากจะมาเป็นพยาน อยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่พระเจ้าได้ปลดปล่อยนกจากคำสาปแช่งจากความล้มเหลวทางด้านครอบครัวนะคะ ตอนนี้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานคือเราคือนกได้แต่งงานกับผู้ชายที่รักพระเจ้านะคะ คือนกเคยอธิษฐานขอพระเจ้าว่าถ้าจะต้องมีสามีก็ขอเป็นคนที่พระเจ้าจัดให้จริงๆ คือเป็นคู่พระพรของเราจริงๆ แล้วนกกับสามีก็ได้แต่งงานกันเมื่อห้าปีที่แล้ว เขาชื่ออลันนะคะ <laughs> ก็เขาก็เป็น เป็นผู้ชายที่รักพระเจ้า แต่ว่าเขาก็มีบางส่วนที่เขายังไม่สามารถเอาชนะได้นะคะ ตัวนกเองนกก็มีส่วนคือยังเป็นคนที่เป็นคนไม่ยอมคน แล้วก็มีรากขมขื่นนะคะ พอสามีพูดจาไม่ดีกับเรา เราก็จะมีรากขมขื่นกับเขา ทำให้จิตวิญญาณของเรามัน มันไม่เติบโตอย่างที่เราควรจะเป็นนะคะ ทั้งๆที่เราทั้งสองคนก็รับใช้ รับใช้พระเจ้า แต่เมื่อเร็วๆนี้ก็คือเราไปอยู่ที่อาริโซนาแล้วเราพัก เขาพักงานแล้วนกก็ไปกับเขา แล้วเราจะไปงานฟื้นฟูกัน ก็เราทะเลาะกันอย่างหนัก แล้วก็มีการลงไม้ลงมือกันนะคะ แล้วก็คือความที่เขาเป็นผู้ชายแล้วเขาจับเรานิดเดียวแขนเราก็เขียว เขียวอยู่เป็นเดือนเลยนะคะ เราก็ร้องไห้กับพระเจ้าบอกว่าลูกคงไม่ไหวแล้ว ลูกจะ จะไม่ทนแล้ว เพราะลูกเคยบอกเขาว่าถ้าเขาแตะแตะเนื้อต้องตัวลูกเมื่อไหร่ที่ทำให้ลูกเจ็บตัวลูกจะไม่ทน ก็วันนั้นก็นอนกลางคืน ก็นอนร้องไห้กับพระเจ้าก็คุยกับพระเจ้าทั้งคืน ก็บอกเขาว่าลูกจะ ลูกจะไม่ทนแล้ว ลูกจะกลับไปอยู่มินนิโซตาแล้วก็ให้เขาอยู่ที่นี่คนเดียว แล้วพระเจ้าก็ พูดว่าถ้าเจ้าอยู่ถ้าเจ้าไม่อยู่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ เขา กับการรับใช้ของเขาของเจ้าทั้งสองคน นกก็เลยบอกพระเจ้าว่านกจะยอมอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายที่ แต่ให้เขามาขอโทษลูกก่อนเพราะปกติแล้วเขาจะไม่เป็นคนที่จะขอโทษเรา ก่อนเขาจะไม่เขาจะใช้ silent treatment กับเรา คือเราเองต้องเป็นคนยอมเขาแต่ในเช้าวันนั้นพอตื่นเช้ามานกยังนอนอยู่ ที่โซฟาแล้วเขาตื่นมาเขาก็มาขอโทษ แค่นั้นเองเราก็รู้แล้วว่าพระเจ้าอยากให้เรา อดทน เพื่อที่เราจะได้รับความรอดและสามีของเราและ คนอีกมากมายและรวมทั้ง งานรับใช้ด้วยก็คือเราก็ไปงานฟื้นฟู พอไปถึงอาจารย์หมอลงมาวางมือ พออาจารย์หมออาจารย์ดาววางมือเท่านั้นละค่ะนกรู้สึกว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้ออกมาจากท้องขึ้นมามาถึงคอ แล้วมันคลางมันไม่อยากออกแต่ว่ามันมันออกมันโดน มันโดนไฟของพระเจ้าเผาแล้วมันออกมาแล้ว เราเราได้รับการเซตฟรีจากความลากขมขื่นต่างๆที่เคยมี กับสามีที่เขาทำกับเรา มันหายไปหมดเลย เรา มีสันติสุขเราไม่ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่เซตนกฟรีจากลากขมขื่นนั้นแล้วนกก็เห็นว่างานรับใช้พี่น้องที่เรามีส่วนคนที่เรารู้จักเขาก็เราก็สามารถเป็นเป็นพระพรให้กับเขาได้ ก็ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ให้ ที่เตือนสตินกที่คอยตักเตือนสั่งสอนคอยชี้แนะเราให้มีอาจารย์หมออาจารย์ดาพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณที่รักพระเจ้าและเป็นตัวอย่างให้เรา มีพี่เลี้ยงพี่น้องที่ร่วมรับใช้ด้วยกัน พระเจ้าแสนดีค่ะพระเจ้าแสนดีพระเจ้า เรา นกสัญญากับพระเจ้าว่าจะอยู่อยู่เพื่อพระเจ้าแล้วก็จะทำตามที่พระเจ้าบอก ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยไม่ว่าจะ อะไรเราขอยอมพระเจ้านะคะก็อยากหนุนใจพี่น้องว่าการที่เรายอมพระเจ้าจริงๆพระเจ้าสามารถที่จะ ทำให้คน ที่ ชีวิตล้มเหลวหรือที่ไม่เคยทำอะไรไม่เคยมีประโยชน์อะไร ให้เราเป็นพระพรให้กับคนได้ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าอยากขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนังสือยอห์นบทที่สิบข้อสิบบอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราก็คือพระเยซูคริสต์ได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์พี่น้องครับ อยากหนุนใจพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องมองวิวข้างหลังสิครับ ผมอยู่ที่ยูทาห์นะครับ ที่ Bryce Canyon สวยมาก เรารู้เลยว่าโลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ พระเจ้าสร้างโลก สร้างมนุษย์ สร้างสัตว์ สร้างต้นไม้ขึ้นมา ดอกไม้สวยงาม พระเจ้ารักพวกเรามาก พระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว ชื่อพระเยซูคริสต์ พระองค์สำแดงว่าพระองค์เป็นพระเจ้า และพระองค์ไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อรับความบาปของเราไป และประทานความชอบธรรม และชีวิตนิรันดร์ และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เรา อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้า อธิษฐานว่าตามผม พูดกับพระเจ้านะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ขอพระองค์เข้ามาในชีวิตของลูก พระเยซู พระองค์มาเป็นจอมเจ้านาย และพระผู้ช่วยให้รอด ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระองค์จะเป็นพระเจ้าของลูก ลูกจะติดตามพระองค์ พระองค์จะดูแลลูก จัดสรรหา ปกป้อง ดูแล สอน และใช้ชีวิตของลูก ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ และอย่าลืมมาพบกันในคำสอนชุดต่างๆใน channel ของเรานะครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ